วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอพระสุราลัยพิมาน พระที่นั่งไพศาลทักษิณ หอพระธาตุมณเฑียร และพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงหอพระสุราลัยพิมาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระสุหร่ายสงฆ์พระพุทธรูปสำคัญต่างๆ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ และทรงสรงพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราช ทรงกราบ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะ ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงสรงน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศ ทรงกราบที่หน้าพระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ จากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ทางพระทวารเทวราชมเหตุ โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบเมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ถวายศีลและถวายพรพระจบ ทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบิน หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ต่อจากนั้นทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหาร แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และสมเด็จพระราชาคณะ ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ องคมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนแด่พระสงฆ์จนครบ เจ็ดสิบเจ็ด รูปตามลำดับ สงกรานต์เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นประเพณีการฉลองขึ้นปีใหม่ไทยตามสุริยคติ ซึ่งคำว่าสงกรานต์เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งสู่ราศีหนึ่ง ช่วงเวลาสงกรานต์ของไทยเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษ โดยทั่วไปมีกำหนด สาม วัน คือวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์ เป็นวันที่พระอาทิตย์ก้าวเข้าสู่ราศีเมษ และเป็นวันสิ้นปีเก่า วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนา ซึ่งเป็นวันที่เชื่อมต่อระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ และวันที่ สิบห้า เมษายน เป็นวันเถลิงศก หรือวันขึ้นปีใหม่ ทั้งนี้เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ เมืองคาซานี สาธารณรัฐบอตสวานา ที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ สมัยสามัญครั้งที่ สิบแปด ได้มีมติให้ขึ้นทะเบียนสงกรานต์หรือสงกรานต์ in Thailand Traditional Thai New Year Festival ในบัญชีรายชื่อตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งมวลมนุษยชาติ ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ คริสตศักราช สองพันสาม ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ในการนี้เจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระโกศพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกง พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์จำนวนสี่เที่ยวเที่ยวละสิบแปดรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา ทั้งนี้ฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังได้ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า ปีมะเสงมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟสัปตศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ทางจันทรคติเป็นอธิกวารทางสุริยคติเป็นปกติสุรทินวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับอาทิตย์แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าเวลา สี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทียี่สิบแปดวินาทีนางสงกรานต์มีพระนามว่าทุงสะเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมอาภรณ์แก้วปัทมราชภักษาหารอุทุมพรมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จไสยญาติหลับพระเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะ วันที่ สิบหก เมษายน เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ปีนี้วันศุกร์เป็นธงชัยเป็นอธิบดีวันพฤหัสเป็นอุบาทวันอาทิตย์เป็นโลกาวินาศ วันพุธเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตกหกร้อยหาตกในโลกมนุษย์หกสิบหาตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหาตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหาตกในเขาจักรวาลสองร้อยสี่สิบหานาคให้น้ำห้าตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษหกชื่อลาภะ ข้าวกล้าในภูมินาจะได้ผลเก้าส่วนเสียหนึ่งส่วน ธัญญาหารข้าว พลาหารผลไม้ มัชฌะมังสาหารเนื้อสัตว์จะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์แล เกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีอาโป น้ำมีน้ำมาก